ขณะเดินทางไปต่างจังหวัดเขาได้เข้าพักในโรงแรมแห่งหนึ่ง ตัวโรงแรมก็ดูไม่มีอะไรมาก แต่ห้องที่ได้รับกลับเป็นห้องหมายเลขสิบสาม ในห้องแห่งนั้นมีกฎแปลกๆ อีกทั้งยังมีประวัติที่เลวร้าย เขาจะรอดพ้นคืนนี้ได้หรือไม่ หรือจะต้องมีชะตากรรมเหมือนแขกคนอื่นๆ ผมขับรถออกมาจากตัวเมืองตั้งแต่ช่วงสายของวัน มีจุดหมายปลายทางคือสถานที่แห่งหนึ่งทางภาคเหนือของประเทศ แต่เนื่องจากระยะทางค่อนข้างไกล ประกอบกับผมไม่เคยขับรถไปที่นั่นมาก่อน จึงเลี้ยวผิดเลี้ยวถูกหลงทางอยู่หลายหน แล้วในขณะนี้ดวงตะวันลับขอบฟ้าไปนานแล้ว ผมกำลังขับรถอยู่บนถนนที่เปลี่ยวโล่ง สองข้างทางเป็นป่าเขา นานๆจะมีเพื่อนร่วมทางสักคันแล่นผ่านมา อีกทั้งจุดหมายปลายทางยังอยู่ห่างพอสมควร ดูท่าแล้วคืนนี้ผมขับรถไปไม่ถึงแน่ ผมหยิบเอาโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหาเพื่อนคนหนึ่ง มันนี่แหละเป็นคนชวนผมไปยังสถานที่แห่งนั้น แต่แทนที่มันจะเอาผมติดรถไปด้วย ดันให้ผมขับรถตามหลัง แล้วมันก็ดันออกรถตอนเช้า ไอ้ผมที่ออกรถช่วงสาย จะตามมันทันเหรอ เราก็เลยตกลงกันว่า ไว้ค่อยเจอกันตอนถึงที่หมาย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันขับรถไปถึงไหนแล้ว จึงอยากลองโทรไปถามดู ทว่าหลังจากผมกดโทรออก กลับพบว่าเพื่อนไม่ยอมรับสาย อะไรของมันวะ ผมลองกดโทรไปอีกครั้ง แต่มันก็ยังไม่รับเหมือนเดิม เสียงรอสายดังอยู่นานจนตัดไป ปกติเพื่อนผมรับสายตลอดนี่หว่า สงสัยมันลืมโทรศัพท์ไว้ในรถ และแบบนี้ผมจะทำยังไงล่ะ ว่าจะโทรไปถามมันเรื่องที่พักสักหน่อย ร่างกายของผมอ่อนล้าเต็มที คิดว่าจะค้างคืนในโรงแรมสักแห่ง แล้วค่อยออกเดินทางพรุ่งนี้เช้า แล้วในตอนนั้นเองผมก็เหลือบไปเห็นป้ายไฟอันเบอเร่อปรากฏอยู่ริมทาง มันเขียนไว้ว่า แมงโก้รีสอร์ท ห้องพักราคาประหยัด เห็นเช่นนั้นผมก็ไม่รอช้าเลี้ยวรถเข้าไปที่นั่น ตัวอาคารของโรงแรมมีขนาดใหญ่พอสมควร ข้างในน่าจะมีหลายสิบห้อง การตกแต่งดูใช้ได้ ถึงจะไม่ได้เลิศหรู แต่ก็ไม่ดูโทรมเหมือนโรงแรมจิ้งหรีด ผมแล่นรถเข้าไปที่ลานจอด มองไปรอบๆก็พบว่ามีรถคันอื่นอีกสี่ห้าคัน ดีเลย ที่นี่น่าจะมีคนพักอยู่ นึกว่าจะเจอโรงแรมร้างเสียแล้ว ผมทิ้งทุกอย่างไว้ในรถแล้วเดินเข้าไปในโรงแรม บรรยากาศข้างในเงียบเหงากว่าที่คิด ผมไม่พบใครคนอื่น นอกจากชายหนุ่มที่ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ แต่ผมก็ไม่ได้แปลกใจอะไรหรอก นี่มันก็เที่ยงคืนแล้ว ใครเขาจะออกมาเดินเพ่นพ่านกัน ผมเดินไปยังเคาน์เตอร์ แล้วบอกว่าขอที่พักหนึ่งห้อง ทว่าชายหนุ่มคนนั้นกลับยืนนิ่ง สีหน้าบ่งบอกว่าเขาดูกังวลกับอะไรบางอย่าง คือว่าคืนนี้โรงแรมของเราเต็มหมดทุกห้องแล้วครับ ว่าไงนะ ผมร้องออกมาอย่างไม่เชื่อ พูดจริงหรือเปล่าที่นี่มีห้องตั้งเยอะพี่เห็นรถจอดอยู่ไม่กี่คันเอง ถึงห้องของเราจะเยอะ แต่ส่วนใหญ่มันก็ชำรุดนะครับ ส่วนห้องที่ใช้งานได้ ก็มีคนจองไปหมดแล้ว ได้ยินเช่นนั้นผมละอยากจะบ้าตาย งั้นไม่เป็นไรเอาไอ้ห้องที่ชำรุดนั่นแหละ คืนนี้พี่ง่วงมากแล้วคงไม่มีผลอะไรหรอก ชายหนุ่มพนักงานแสดงสีหน้าลังเล เออคือว่า เอามาเถอะนะ ผมเผลอพูดเสียงดังอย่างไม่รู้ตัว ง่วงจะตายอยู่แล้วขอแค่ที่ซุกหัวนอนก็พอ ก็ได้ครับสีหน้าของเขาดูจำใจ มีอยู่ห้องหนึ่งที่น่าจะใช้งานได้ ว่าแล้วเขาก็หันไปหยิบกุญแจส่งมาให้ผม ห้องหมายเลขสิบสามนะครับ ผมชะงักรู้สึกขนลุกที่ต้นคอ หมายเลขสิบสามเหรอ ครับ เหลืออยู่ห้องเดียวแล้วเขายัดกุญแจลงในมือผม พักผ่อนให้สบายนะครับ ข ขอบคุณ ผมล้วงกระเป๋าสตางค์ขึ้นมากำลังจะถามเรื่องค่าห้อง ทว่าพนักงานหนุ่มกลับยกมือปรามไว้ ตอนนี้อย่าเพิ่งจ่ายครับไว้ทีหลังก็ได้ ได้ยินแบบนั้นผมก็พยักหน้าขอบคุณเดินถือกุญแจดอกนั้นไปยังห้องหมายเลขสิบสาม หลังจากก้าวขึ้นบันไดไปที่ชั้นสองก็พบโถงทางเดินอันเงียบเชียบ แทบไม่ได้ยินเสียงเล็ดลอดออกมาจากห้องอื่นๆเลย ห้องของผมตั้งอยู่ที่ปลายสุดทางเดินบนประตูไม้มีตัวเลขสลักไว้เด่นชัดสิบสาม ผมเสียบกุญแจแล้วเปิดประตูเข้าไปสภาพข้างในพอๆกับโรงแรมระดับสามดาว แต่ดูเหมือนมันจะมีขี้ฝุ่นเยอะไปหน่อย แต่ผมคงจะเรียกร้องอะไรไม่ได้เพราะเขาก็บอกไว้แล้วว่าห้องชำรุด เมื่อเข้ามาอยู่ในห้องผมก็คิดว่าควรโทรไปบอกเพื่อนสักหน่อยคว้าโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหามันอีกครั้งแต่ผมก็ต้องหัวเสียเหมือนเดิมเมื่อพบว่ามันไม่รับสาย ไอ้เวรนั่นมัวทำอะไรอยู่ ปกติไม่เป็นแบบนี้นี่ เมื่อโทรไม่ได้ผมจึงกดส่งข้อความไปหามัน บอกว่าคืนนี้แวะนอนค้างที่แมงโก้รีสอร์ทเดี๋ยวมันก็คงเปิดอ่านเอง หลังจากนั้นผมก็ปลดกระดุมเอาเสื้อเชิ้ตออก นำมันไปแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้า ทว่าขณะที่ผมเปิดประตู ก็ได้พบสิ่งหนึ่งหล่นอยู่ด้านล่างของตู้ ผมลองเก็บมันขึ้นมา พบว่า มันเป็นกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่ง ในนั้นมีข้อความเขียนไว้ยาวเหยียด นี่มันกระดาษอะไรวะเนี่ย ถึงตอนนั้นผมจะรู้สึกง่วงเป็นอย่างมากแต่กระดาษแผ่นนี้กลับทำให้ผมรู้สึกอยากอ่านข้อความที่อยู่ในนั้น ผมเดินกลับมานั่งลงที่เตียงเปิดโคมไฟที่อยู่ด้านข้าง เอาวะ ก่อนนอนลองอ่านสักหน่อยก็ไม่เสียหายเวลาอ่านหนังสือทีไรผมหลับสนิททุกที ข้อความในกระดาษระบุไว้ดังต่อไปนี้ ดูเหมือนนี่จะเป็นความผิดพลาดอย่างมหันต์ที่คุณเลี้ยวรถเข้ามาในโรงแรมแห่งนี้ เพราะถ้าคุณได้เข้ามาอยู่ในห้องไหนสักห้อง นั่นเท่ากับคุณได้หลุดเข้าไปอยู่สถานที่เดียวกับพวกมันเรียบร้อยแล้ว แต่อย่าเพิ่งเสียใจไป การที่ได้พบกระดาษแผ่นนี้แสดงว่าคุณได้เข้ามาอยู่ในห้องหมายเลขสิบสาม ถือว่าคุณยังพอมีโชคอยู่เพราะห้องหมายเลขสิบสาม ไม่อนุญาตให้พวกมันเข้ามา หากคุณอยากมีชีวิตรอดกลับไป จงทำตามสิ่งที่อยู่ในกฎต่อไปนี้อย่างเคร่งครัด กฎข้อที่หนึ่ง หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป เป็นเวลาที่พวกมันถูกปลดปล่อยออกมาจากที่ขัง มันจะทำทุกวิถีทางเพื่อหลอกล่อให้คุณออกจากห้อง อาจจะมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น คุณห้ามเปิดประตูเด็ดขาด กฎข้อที่สอง มันจะพูดจาโน้มน้าวให้คุณออกไปจากห้องแห่งนี้ ด้วยการยกข้ออ้างขึ้นมาสารพัด ไม่ว่าสิ่งที่มันพูดจะฟังดูน่าเชื่อถือสักแค่ไหน ก็อย่าได้หลงกลเปิดประตู ให้ตอบปฏิเสธไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกมันจะล่าถอยไปเอง กฎข้อที่สาม เมื่อเวลาผ่านไปถึงช่วงตีหนึ่ง พวกมันจะเริ่มใช้วิธีหนักขึ้นเรื่อยๆ อาจจะเกิดเสียงดังน่ารำคาญ ที่ส่งผลให้คุณนอนไม่หลับแต่ไม่ว่าจะมีเสียงอะไรดังขึ้นคุณต้องใจแข็งไว้ อย่าเปิดประตูออกไปเป็นอันขาด กฎข้อที่สี่ หากคุณผ่านช่วงเวลาตีหนึ่งมาได้ พวกมันจะเริ่มถอยเหมือนกับเป็นการยอมแพ้แต่คุณอย่าเพิ่งได้ใจพวกมันไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆต่อจากนี้มันจะเล่นทีเผลอทำบางสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงเพื่อให้คุณเปิดประตูออกมาเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามเปิดประตูบานนั้นเด็ดขาด กฎข้อที่ห้า หากคุณอยู่รอดไปถึงช่วงเช้ามีแสงอาทิตย์ส่องเข้ามาทางหน้าต่างเราขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยเพราะพวกมันไม่อยู่แล้วตอนนี้เป็นเวลาที่คุณต้องออกไปจากโรงแรมแห่งนี้ให้ทำตัวเหมือนปกติเดินไปเช็คเอาท์ชำระค่าบริการและเมื่อก้าวพ้นประตูออกไปให้คุณออกไปจากที่นี่โดยไม่ต้องหันมองกลับมา นั่นคือข้อความทั้งหมดในกระดาษหลังจากที่ผมอ่านจบก็นั่งแข็งค้างอยู่บนเตียง ข้อความบ้านี่มันอะไรกันวะไอ้บ้าตัวไหนมันเขียนแกล้งผมหรือเปล่าให้ตายสิ เล่นเอาซะผมไม่อยากนอนเลย วันนี้ก็เจอเรื่องซวยมาทั้งวันแล้ว ยังต้องมาเจอกฎบ้าบอนี่อีก ทว่าทันใดนั่นเองจู่ๆก็มีเสียงเคาะดังขึ้นที่ประตูผมหันขวับขนลุกที่ต้นคอ เดี๋ยวนะใครมาเคาะประตูเวลานี้ ผมเหลือบมองไปที่นาฬิกาข้อมือ แล้วก็ได้พบว่า มันเป็นเวลาเที่ยงคืนกว่า ตอนนั้นผมรู้สึกเสียววาบเข้าไปถึงไขกระดูก นี่มันตรงตามที่กฎในกระดาษแผ่นนั้นบอกไว้เลย เสียงนั้นยังดังยาวต่อเนื่อง ขณะที่ผมขนลุกไปทั่วร่าง ในกระดาษบอกว่าห้ามเปิดประตูออกไป แล้วผมจะทำยังไงดีวะเนี่ย ขอโทษครับ มีคนอยู่ไหม เสียงนั้นดังเข้ามาผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เสียงเดียวกับพนักงานที่เคาน์เตอร์ เมื่อเป็นเช่นนั้นผมลองถามกลับไปว่า ครับมีอะไรเหรอผมนอนอยู่ ขออภัยด้วยครับแต่รบกวนคุณลูกค้าเปิดประตูให้หน่อยผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ อ่ะเออ ผมเลิ่กลั่กอยู่แบบนั้นจะเอายังไงดีควรเปิดประตูออกไปดีไหม เอางี้ละกันครับ มีอะไรก็บอกมาเลยผมฟังอยู่ผู้ที่ยืนหน้าประตูเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นมาว่า พอดีว่าทางเราเพิ่งทราบว่ามีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นกับคุณลูกค้าครับ เรื่องผิดพลาด ผมขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจ เรื่องผิดพลาดอะไรเหรอ คือแบบนี้ครับ พนักงานของโรงแรมเราเลือกห้องให้คุณลูกค้าผิด อันที่จริงยังมีห้องว่างให้คุณลูกค้าอีกหลายห้อง ผมก็เลยอยากจะขอรบกวนให้คุณลูกค้าเปลี่ยนห้อง เพราะอันที่จริง เราไม่ได้เปิดห้องหมายเลขสิบสามให้บริการครับ ฮะ ผมลุกขึ้นจากเตียง นี่มันยังไงกันแน่ครับห้องนี้ไม่เปิดให้ใช้เหรอ ครับผม อันที่จริงมันเป็นห้องที่ทางโรงแรมของเราปิดตายไว้นานแล้ว เพราะเคยมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นที่นี่ เราก็เลยไม่อยากให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการ เรื่องไม่ดี ผมรู้สึกเย็นวาบนี่มันเรื่องอะไรกันวะผมมาอยู่ที่ไหนกันแน่พอ พอจะบอกได้ไหมครับ ว่าเรื่องไม่ดีที่ว่าคืออะไร เออเออ คือว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีอะครับทางโรงแรมของเราไม่อยากเล่าให้ลูกค้าฟังสักเท่าไหร่ เอาเถอะนะผมฟังได้คุณเล่าเล่ามาเถอะ อีกฝ่ายยืนเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเริ่มเล่าว่า ก็ได้ครับ ประมาณต้นปีที่แล้วเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นคนที่มาเช่าห้องนี้อยู่ผูกคอตาย อะไรนะผมร้องลั่นเสียววาบเข้าไปยันรูทวาร ยังไม่หมดนะครับ หลังจากนั้นอีกสองเดือนก็มีคนฆ่าตัวตายอีก คราวนี้เป็นการดื่มยาพิษ ศพนี่ดูไม่ได้เลย มีเส้นเลือดสีดำผุดขึ้นทั่วตัว แล้วอีกสามเดือนต่อมาก็เกิดเหตุซ้ำอีกรอบ คราวนี้ผู้หญิงครับ นางใช้ปืนระเบิดหัวตัวเอง วันนั้นผมยังจำได้ดี เพราะเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ๆ เสียงปืนนี่ดังลั่นไปทั่วโรงแรม พอเปิดประตูเข้ามา สภาพศพดูไม่ได้ ชิ้นเนื้อกระจายไปตามพื้น บนผนังมีแต่รอยเลือด ตอนนั้นผมยืนตัวสั่นเป็นเจ้าเข้า ที่มันพูดมาเป็นเรื่องจริงหรือวะ นี่ผมกำลังอยู่ในห้องที่มีแต่คนฆ่าตัวตาย แต่เมื่อผมคิดจะออกไปข้างนอก ไอ้กฎในกระดาษเวรนั่นก็ผุดขึ้นมาในหัว มันบอกว่าอย่าออกเพราะจะโดนดี ไอ้บ้าเอ้ย กูจะทำยังไงดีวะเนี่ย คุณลูกค้าอยู่ไหมครับ ผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่า เราไม่อยากให้มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอีกจริงๆ โถเว้ย ผมเลยอยากจะบ้าตาย รีบหันมองไปรอบๆห้องเพื่อหาทางออก ดูเหมือนหน้าต่างของที่นี่ติดลูกกรงไว้ คงจะหนีออกไปไม่ได้ จริงสิ ผมเข้าไปแอบในที่นั่นได้นี่หว่า เมื่อคิดได้เช่นนั้นผมก็ลองเสี่ยงดูสักตั้ง ใครจะถูกจะผิดก็ช่างมัน เอาตัวให้รอดไว้ก่อน ลูกบิดของห้องถูกปลดล็อก พร้อมกับเสียงที่บอกว่า เข้ามาได้ ทันใดนั้นบานประตูถูกถีบดังปัง ปรากฏร่างอันใหญ่โตของชายสวมหน้ากาก ในมือกำลังถือเลื่อยไฟฟ้า มันสตาร์ทเลื่อยก่อนจะจ้วงแทงเข้ามา ทว่าไอ้เลื่อยก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อพบว่าในห้องนี้มีเพียงความว่างเปล่า พอดีว่าตอนนั้นผมเข้าไปแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้า เพื่อสังเกตว่าใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายโกหก ผมมองลอดออกไปทางช่องระบายอากาศ ไอ้เลื่อยยังเดินหาอยู่ ดูเหมือนไอ้นี่จะไม่ค่อยฉลาด เพราะมันแทบไม่สนใจตู้เสื้อผ้าที่ผมแอบอยู่เลย อะไรวะ แม่งหายไปไหนเนี่ย ผมยิ้มอยู่ในใจ ดูเหมือนว่ากฎในกระดาษจะเป็นฝ่ายถูก สิ่งที่ผมต้องทำต่อจากนี้ก็คือการรอให้ไอ้โง่นั่นเดินออกไปจากห้อง แล้ววิ่งไปล็อกประตู เพียงเท่านั้น มันก็จะทำอะไรผมไม่ได้ ถึงเช้าเมื่อไหร่ผมก็ออกไปจากที่นี่โดยไม่มีรอยขีดข่วน เฮ้อ ผมนี่มันอัจฉริยะจริงๆ ไอ้ creepypasta แนวเนี้ยผมอ่านมาเยอะ ไม่ได้แดกกูหรอก หลังจากเดินหาผมไม่เจอ ไอ้เลื่อยก็มานั่งเซ็งอยู่บนเตียงของผม ดูมันหัวเสียมาก นั่งทำหน้าเหมือนหมดอาลัยตายอยากอยู่สักพัก จากนั้นมันก็ลุกยืนอีกรอบ แต่ไม่ได้เดินไปที่ประตู มันก้มลงไปหาบางอย่างใต้เตียง ชิบหาย นั่นมันยังหาผมอยู่อีกเหรอ มันไลแล้ว ถ้ามันเปิดตู้นี้ด้วยล่ะ ทว่าดูเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นจะไม่ได้เป็นไปตามที่ผมคิด ปรากฏว่าไอ้เลื่อยไม่ได้ก้มลงไปหาผมหรอก มันก้มลงไปปลุกอีกคนต่างหาก ตอนนั้นผมถึงกับอ้าปากเหวอ จู่ๆก็มีตัวอะไรไม่รู้คลานออกมาจากใต้เตียง รูปร่างของมันคล้ายมนุษย์ที่ไม่มีกระดูก มันคลานออกมาจากใต้เตียงด้วยสีหน้างัวเงีย ก่อนจะเอ่ยเสียงออกมาว่า อ้าวไอ้เลื่อย มึงเข้ามาในห้องกูได้ยังไง ก็มีคนเปิดประตูให้กูเข้ามา ว่าไงนะนี่มึงหลอกให้เหยื่อของกูเปิดประตูอีกแล้วเหรอ ก็ไม่มีใครห้ามนี่ว่ากูก็แค่ลองดูเผื่อมันจะโง่เปิดให้ ไม่ได้สิวะ นั่นมันเหยื่อของกู มึงก็รู้ว่าต้องให้มันอยู่ในห้องอย่างน้อยสามชั่วโมง กูถึงจะเชือดมันได้ มึงทำแบบนี้ คิดจะตัดหน้ากูนี่วะ กูก็แค่ทดสอบดูอย่ามาทำเป็นพูดเลยมึงแอบเขียนกฎใส่กระดาษหลอกมันไว้ใช่ไหมล่ะ เออแล้วทำไมล่ะ ถ้ากูไม่ทำแบบนั้นพวกมึงก็แย่งมันไปหมดสิ เดือนนี้กูเพิ่งจัดการไปสามคนเอง น้อยที่สุดในโรงแรมแล้ว ก็ช่วยไม่ได้นี่ว่า มึงอยากเลือกห้องสิบสามเอง เลขอัปมงคลแบบนี้ใครเข้าจะเข้ามาอยู่วะ มึงต้องดูอย่างไอ้ฟันยาวมันเลือกห้องหมายเลขเจ็ดเป็นไงล่ะมีคนเข้ามาอยู่ทุกคืน มึงนั่นแหละคิดอะไรก็ไม่รู้ ถึงไปเลือกเลขสิบสาม ก็กูชอบเลขนี้นี่วะมันเท่จะตาย แล้วอีกอย่างกูก็เพิ่งติดสินบนเด็กที่เคาน์เตอร์ไว้แล้วด้วย เห็นไหมล่ะ มีไอ้โง่เข้ามาอยู่เลย มึงทำแบบนั้นได้ไงวะ ถ้าบอสรู้ไม่โดนด่าตายหาเหรอ ในขณะที่พวกมันสองตัวคุยกันผมยืนปัสสาวะราดอยู่ในตู้เสื้อผ้า ที่นี่มันโรงแรมบ้าอะไรวะหากรอดไปได้ผมสาบานว่าจะจ้างหมอผีทั่วทุกมุมโลกมาถล่มพวกมัน แต่ดูเหมือนว่าโอกาสรอดของผมจะสูงอยู่ พวกมันน่าจะลืมเรื่องของผมไปแล้วเปลี่ยนไปนินทาไอ้ตัวที่อยู่ห้องห้ากับห้องสามแทน <laughs> ไอ้พวกโง่ตอนนี้ก็เหลือแค่รอจังหวะถ้าไอ้เลื่อยเผลอเมื่อไหร่ผมคิดว่าจะวิ่งออกไปข้างนอกในทันที ทว่าในระหว่างนั้นเองดันมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ปรากฏว่าโทรศัพท์ของผมร้องดังลั่นชิบหายมาดังอะไรตอนนี้วะผมหยิบขึ้นมาดูผู้โทรก็คือไอ้เพื่อนระยำผมกดตัดสายทิ้งแต่ดูเหมือนจะไม่ทัน เพราะจู่ๆประตูของตู้เสื้อผ้าก็ถูกกระชากออก ตอนนั้นผมหน้าซีดเป็นไก่ต้มทั้งร่างสั่นเทาไปด้วยความกลัวมันทั้งสองมองเข้ามาด้วยสายตาหิวกระหายไอ้ตัวไม่มีกระดูกแลบลิ้นยาวแผลบ ส่วนอีกตัวก็สตาร์ทเลื่อยไฟฟ้า ให้ตายเถอะอะไรมันจะซวยขนาดนี้